อยากจะพบเธออยากเข้าไป ข้างในตัวเธอแต่ฉันไม่รู้ใครไม่รู้แต่สัมผัสความหวังฉันได้ลอง
อัด record วิดีโอ โอเค สวัสดีครับผมคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เชื่อว่า หลังจากได้อ่านชื่อคลิปแล้วคนที่เข้ามาดูจะเป็นคนเล่น PB ส่วนใหญ่ ก็พอดีมีคนทักมาในเพจนะครับว่า ไอ้ที่ผมสอนตั้ง มาโครไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เอาจริงผมว่าผมสอนละเอียดพอนะหมายถึงว่าเนื้อหามันอะแต่ว่าโอเคผมตอนนั้นผมทำเริ่มหัดสอนหัดอะไรผมอาจจะพูดยังไม่ถนัดตอนนี้ยังพูดไม่ชินเลยเนี่ย การเรียงคำพูดการอะไรเนี่ยอาจจะยากไปหน่อยฟังยากไปหน่อยแต่ผมว่าผมก็ละเอียดพออยู่นะโอเคยังไงก็เดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่เลยพอดีเพิ่งลง Windows มาใหม่ด้วย เดี๋ยวเริ่มก่อนเริ่มที่ driver ก่อนสำหรับคนที่ต้องการหา driver Logitech G102 driver พิมพ์ตามนี้แล้วกด search ไป เนี่ย แล้ว อันนี้ไป เนี่ยครับผมเราไปที่ดาวน์โหลด เนี่ยอันนี้ก็คือ การดาวน์โหลด ถ้าเรากดแสดงการดาวน์โหลดทั้งหมดเนี่ย เราก็ไปที่ ถ้าเราใช้ Windows ไหนเราก็เลือกเลยอย่างผมใช้ Windows 10 แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ไป หลายคนน่าจะ install เป็นกันอยู่แล้วแหละดังนั้นผมจะไม่สอนผมจะไม่สอน install แล้วกันแต่ว่าผมจะบอกว่ามันโหลดอย่างนี้เพราะว่าเห็นหลายคนไปเม้นถามเอ้ยพี่ครับโหลดยังไงขอเว็บขอลิงก์หน่อยคือพวกกูก็ไม่เข้าใจว่าพวกมึงใช้ Google Search กันไม่เป็นหรือยังไงวะอันนี้ขอพูดตรงๆเลยเพราะว่า คือแบบเฮ้ย มัน driver นะเว้ยมัน คุณซื้อเมาส์มาคุณก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ driver ของคุณอ่ะมัน ไอ้เมาส์คุณอ่ะมันเป็นเมาส์ตัวอะไรไหมก็แค่ search หา driver ในเว็บของเมาส์ของคุณแค่นั้นเอง แต่ก็ ไม่โทษ ถึงผมจะบ่นอย่างนั้นผมก็ไม่โทษนะเพราะบางคนเขาเป็นเด็กอ่ะเขาก็ไม่รู้จริงๆเนาะว่ามันต้องโหลดยังไงหรือบางคนเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุเยอะแล้วแต่ว่าไม่เคยมาเล่นไม่ค่อยจับพวกเมาส์ gaming เขาไม่รู้จริงๆ แต่สำหรับคนที่คุ้นกับเมาส์ gaming อยู่แล้วยังถามอยู่เนี่ยก็บอกว่าพูดเป็นเหี้ยอะไรกัน <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยนะ โอเค ทีนี้มาที่ PB ของเราต่ออันนี้ผมใช้เป็น PB Serve SG นะเพราะว่า ตัวผมเองเลิกเล่น PB ไปนานมากๆแล้วแล้วก็ไม่ได้เติมเงินไว้ดังนั้นผมยังไม่มีไอเทมสับไว้อะไรไว้ โอเคเมาส์เนี่ยแรกเริ่มพอเราลง Windows อะไรเสร็จเนี่ยเมาส์มันอยู่หน้าตาอย่างนี้ มันจะยังไม่ให้เรากดsetting หรือว่าตั้งค่าอะไรให้เรากดเปิดตรงนี้ก่อน เนี่ยนะมันจะอยู่ไฟเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ก็คือหน้า home เรากดเปิดไป พอเรากดเปิดปุ๊บเห็นไหมมันขึ้นนี่มาเราก็ไปตรงนี้ ทีนี้ ถ้าเราดูรีวิวของเมาส์หลายๆตัวหรือสอนตั้งมาโครของเมาส์หลายๆตัวเนี่ย เราจะตั้งมาโครแบบนี้กันใช่ไหมก็คือไปบวกแล้วก็ ตั้งในนี้เอา แล้วพอเราตั้งเสร็จเราก็จะลากใส่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้ตัวเมาส์ตัวเนี้ย G102 เนี่ย มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเมาส์ลูกเมียน้อยอ่ะคือสมมติคุณตั้งได้ไหมคุณไม่สามารถจะลากลงนี้ได้เลยนะ เอากูลากไม่ได้เลยด้วยซ้ำเนี่ยมันทำไงของมันเนี่ย ใช่มันคือมันไม่สามารถจะลากลงได้เข้าใจไหม ถ้าอย่างเป็นก่อนหน้านี้ผมใช้ G300 G300 เราตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ลากเข้ามาตรง left click ได้เลยใช่ไหมแต่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะตั้งได้ เอาลืมเดี๋ยวเอาใหม่ เอา อ๋ออันนี้ผมผิดเองผมพลาดเอง ขออนุญาตแก้ใหม่โอเค กลับมาเรื่องเดิมต่อ มันไม่สามารถที่จะลากลงแบบนี้ได้ไหม ถ้าปุ่มอื่นเนี่ยมันจะลากได้เนี่ยเห็นไหมถ้าลากมันจะมีสีฟ้าขึ้นอย่างนี้แต่เนี่ยมันจะไม่มี มันจะได้แค่พวกเนี่ยมันจะได้แค่3ปุ่มนี้เท่านั้น ซึ่ง วิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือให้คุณลากใส่ปุ่มนี้ไปเลยแล้วคุณใช้ปุ่มนี้เป็นปุ่มยิงแทน แล้วปุ่มนี้เป็นคลิกปกติซึ่ง คุณจะสามารถเล่นสไนเล่นปืนกลได้ปกติพออยากเล่นลูกซองก็ค่อยมากดที่ตรงนี้เอาแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ถนัดจริงๆดังนั้นผมก็จะแนะนำวิธีนี้ครับผม ตัวเนี้ยมันคือ DPI ผมอ่านไม่ออกอ่ะมันอ่านอะไร sizing อะไรสักอย่างขอโทษแล้วกันอ่านไม่ออกคือ มันเอาไว้ปรับ DPI ระหว่างเล่นอ่ะ แต่ถ้าคุณเล่นเป็นคนเล่น DPI เดียวอย่างผมเนี่ยผมเล่นปืนไหนผมก็เล่นอยู่ DPI เดียวด้วยแหละดังนั้นตัวเนี้ยสำหรับผมไม่สำคัญ เราก็กดไปที่ edit command เห็นไหมอันนี้อันที่2นี้ หรืออันแรกก็ได้ มันจะสามารถกดได้2อย่างนะเพราะว่าบางคนบอกว่ามันไม่มี edit command ขึ้นก็ ให้เรากดไปที่ assign new command ก็ได้แล้วไปที่ mouse function แล้วก็กด left click หรือที่บางคนที่มี edit command ก็จะง่ายหน่อยก็กดลงไปเลย เห็นไหมมันจะขึ้นมาหน้านี้ที่มันจะขึ้นมาหน้า mouse function ได้เลยเรากดที่ left click left click ปุ๊บ ทีเนี้ยปุ่มเนี้ยจะกลายเป็น left click แทนละ เราจะคลิกเราจะอะไรเราก็ใช้ปุ่มนี้เอาแต่ว่าต่อให้เราทำแบบนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะลากไอตัวมาโครของเราเนี่ยลงไปนี่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นวิธีการเนี่ย เราจะต้องทำตรงๆเลยก็คือเราคลิกขวาแล้วก็ไปที่ edit new command หรือไม่ก็ assign new command ก็ได้สองอันนี้อันไหนสักอย่างหนึ่ง ผมกด assign new command แล้วกันแล้วไปที่ multi key ครับผม ในที่นี้เราจะลองตัวอย่างเป็นปืน M1887 ผมเล่นแต่ลูกซองนะดังนั้นถ้าใครจะมาให้ผมสอนตั้งสไนหรือว่าปืนกลเนี่ยผมไม่ถนัดจริงๆ โอเคเรากด recording ไปแล้วเรากด 3 1 stop recording เรากดไปที่เลข3นี้เรากดที่ insert mouse event left button แล้วก็คลิก เห็นไหม มันจะอยู่อย่างนี้ ก็ในวิดีโอเก่าเนี่ยผมจะสอน 3 ตัวเลขใช่ไหม จริงๆมันมีละเอียดกว่านั้นเยอะแต่ว่าผมจะเอาที่ง่ายๆก่อนแล้วกันก็คือ 3 เลขนี้ เนี่ยเรากดที่ left โอ้ยเรียงคำพูดไม่ถูกเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันขอโทษขอโทษ ไปที่นี้เรา3 1ใช่ไหม แล้วก็แบบนี้อีกรอบหนึ่ง เราไปที่ไอ้ left bottom เนี่ยอันล่างเนี่ยมันเขียน left bottom up ใช่ไหม กด insert delay ไป แล้วก็เลข3ให้กดเลข3อันที่2เนี่ยแล้วก็ insert delay ไป เลข1ก็เหมือนกันกดเลข1อันที่2แล้วก็กด insert delay ไป ล่างสุดเนี่ยเราจะใส่เป็น460นะครับส่วน อย่างที่ผมบอกก็คือ เสถียรที่สุดยิงดีที่สุดคือ20 20 460ถ้าอยากให้เร็วกว่านี้ให้ลองลดตัวหลังสุด คือลองลดตัวเนี้ยก็ได้ลดตัวนี้ก่อนก็ได้แต่ว่า เท่าที่ผมเคยเห็นนะ คนเล่น delay 16แล้วเร็วกว่า delay 20ไอ้มันเร็วกว่าอยู่แล้วคนที่เล่น delay 16แล้วดิวเร็วกว่า อ้าย โอ้ยลิ้นพันไปหมดขอโทษด้วยขอโทษด้วย คือเดี๋ยวตรงนี้ตัดออกตรงนี้ตัดออก คือคนที่เล่น delay 16แล้วเร็วกว่า delay แบบ15หรือว่า14เนี่ยมันก็มีเพราะว่าเขาจะตั้งเลขล่างสุดกัน เลขล่างสุดเนี่ย ประมาณ440มั้งที่สุด ที่ผมพอจะนึกออกนะ แต่ว่าคอมผมอะมันไม่สามารถลงไปที่440ได้ ส่วนข้างบนนี้ก็ ลดตามสะดวกเลยบางคนเล่น delay 8 delay 10ก็แล้วแต่คุณเลยถ้าคอมคุณมันยิงได้การที่มันจะยิง delay เร็วได้เนี่ยอยู่ที่ FPS ด้วย แต่ PB มันจะต่างกับเกมอื่นเกมอื่นเนี่ยถ้าคอมคุณแรงไหม FPS มันขึ้นสูง โอเค frame rate ไอ เฮิร์ตของจอมันอาจจะอยู่ที่60ก็จริงแต่ FPS เนี่ยมันสามารถทะลุ100ได้แต่ PB เนี่ย เฮิร์ตไอ FPS อ่ะมันจะล็อกตามเฮิร์ต ดังนั้น คือสมัยก่อนมันก็มีวิธีปลดเฮิร์ตอยู่นั่นแหละแต่ว่าสมัยนี้มันทำไม่ได้แล้ว ก็คือ ถ้าคุณอยากให้มันเร็วจริงๆเนี่ยมี2วิธี 1ไปหาวิธีปลดเฮิร์ตใน YouTube แต่มันเสี่ยงจอดำผมไม่แนะนำ2ซื้อจอ HZ สูงๆ244เอ้ย144 240อะไรก็ แล้วแต่คุณเลยถ้างบไหว แต่ถ้าไม่ไหวก็60 เฮิร์ตนี่แหละเราเล่น delay ช้าเอามันยิงได้เหมือนกัน มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเร็วไม่เร็วเร็วไม่เร็วมันคือระดับแคนสลายวัดกันแล้วอะถ้าคุณเป็นผู้เล่นแบบ player ธรรมดาเงี้ย เล่น delay ธรรมดาก็พอแล้วไปเน้นแม่นเอาดีกว่า โอเค delay ก็จะตามนี้เลยแล้วกดโอเคไป ถือว่าเป็นข้อลำบากหนึ่งเพราะว่า พอคุณจะกลับมาใช้ปกติ คุณมาที่นี่เหมือนเดิม แล้วต้องมากด assign new command แล้วไปที่ mouse function แล้วกด left click อย่างนี้มันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมกดโอเคไป แล้วถ้าคุณจะเล่นอีกรอบคุณก็ต้องมากดอย่างเงี้ยใหม่แล้วมาตั้งใหม่มันเป็นอย่างนี้คือคุณต้องมาตั้งใหม่ทุกรอบที่คุณจะเล่น คุณไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยตั้งไว้แล้วถึงเวลาอยากเล่นลากมาใส่อย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับผม โอเค ขอตั้งแล้วเรามาลองเทสในเกมดีกว่าว่ายิงเป็นไง ก็ อันนี้ผมว่า ผมไม่ได้ละเอียดเท่าคลิปที่แล้วคิดว่านะแต่ผมว่าผมน่าจะพูดเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมจะทำได้นะ ก็ถ้าใครที่ทำไม่ได้ผมก็ขอโทษจริงๆเพราะว่า ของนี้มัน เหมือนซ่อมคอมอ่ะคือถ้าไม่ได้ดูหน้างานผมก็ไม่รู้ว่าคุณเจอปัญหาอะไรอ่ะ นึกออกใช่ไหม ผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงเหมือนกัน นะมันก็จะยิงได้ละ ก็การกดเนี่ยเราจะต้องกดเป็นจังหวะนะครับผม กดตึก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 เนี่ยไป ก็ โอเคสุดหมดแล้ว กดตึกตึกตึกนะครับผม แต่ว่ามัน อย่าไปกดรัวๆกดรัวๆคุณนึกออกใช่ไหม เนี่ย อ่ะ อันเนี้ยไอ้3นัดสุดท้ายเมื่อกี้ผมไม่ได้กดเลยนะ แต่ว่าผมไปกดรัวๆไงตอนแรกมันก็เลยยิงออกมาแบบนั้น ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่ากดเป็นจังหวะใจเย็นเล่นเกมอย่างเงี้ยต้องใจเย็น เมื่อไหร่ที่คุณหัวร้อนหรือว่าอารมณ์เริ่มนำสติ เมื่อนั้นคุณก็จะแตกแบบรัวๆ อย่างที่ผมเป็นในสมัยก่อนในสมัยหัวเกรียน โอเค ทีนี้กลับมาที่เรื่อง ไอ การตั้ง macro ต่อเผื่อบางคน ตั้ง macro snipe หรือว่า macro AUG หรือว่าปืนเคี่ยหาอะไรของคุณก็แล้วแต่เลย คือ เหมือนกันครับผมก็คือ คุณก็ต้องมาตั้งแบบนี้เหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกันเลย ส่วน การตั้ง macro ในส่วนของปืนกลหรือว่าส่วนของปืน sniper เนี่ย ผมบอกตรงๆว่าผมเนี่ย ตั้งไม่เป็นนะ <laughs> คือ ผมไม่ได้เล่นอย่าง snipe เนี่ยผมจะถนัดสับสดมากกว่าเพราะว่าปกติผมไม่ได้ไปยืนสับไม่ไปเดินสับยิงแบบแฟน sniper เขาอยู่แล้วผมก็ซุ่มแล้วก็ยิง เหมือนยิงใน SF อะยิงแล้วคลิกออกยิงแล้วซูมออกยิงแล้วซูมออกแบบนั้นแหละ แล้วก็ปืนกลเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว เพราะว่าผมเล่นปืนกลกากมากใน PB นะ เกมอื่นพอไหวแต่ใน PB นี่ยิงไม่ได้จริงๆ ก็ ให้ไปหาในพวก macro เอาง่ายๆเลยก็คือไปดูตระกูลอื่นของพวก Logitech อะ ตระกูลอื่นในความหมายคืออ่ะ สอนตั้ง คุณก็พิมพ์อย่างเงี้ย สอนตั้ง macro AUG PB Logitech ไป แล้วคุณก็เอาไอ้ที่เขาสอนเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับในตัวนี้ คือใช้วิธีเดียวกัน หน้าตา driver มันคล้ายๆกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น Logitech Gaming เหมือนกัน โอเคสำหรับผมก็ ที่มา สอนวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันเนาะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม คนที่เล่น PB คนที่ตามผมตั้งแต่สมัยผมเล่น PB ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น PB แล้วเนาะ เอาเรื่องจอยนี่ก็ผมก็ไม่ถึงผมจะบอกว่าอยากจะหันมาทำจอยเต็มตัวแต่ตอนนี้ผมก็ ไม่มีจอยใหม่ๆมารีวิวเลยเหมือนกันก็ช่วงนี้ก็จะหายเงียบไปหน่อยสำหรับช่องผมนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ นั่นแหละอยากรู้เรื่องจอย อยาก หาจอยดีๆใช้ก็ผมก็จะพอแนะนำได้นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จัดมาดิ